ข้อดีของการจัดฟัน Invisalign นะคะ สามารถออกแบบร่วมกับคุณหมอได้ เรารู้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะว่าก่อนจัดกับหลังจัดจะเป็นยังไงคือไม่ต้องติดเหล็กให้มันยุ่งยากเลย แนะนำเลยว่าจัดฟันใสแบบนี้ดีสุดค่ะ วันนี้หญิงนะคะมารับชิ้นงานจัดฟันใส Invisalign ที่ Smile Gallery สาขาสยามค่ะ เมื่อก่อนนะคะเคยจัดมาแล้วค่ะ แล้วคราวนี้ไม่ยอมใส่รีเทนเนอร์หญิงว่าเป็นปัญหากันบ่อยมาก แล้วก็ทำให้เราฟันกลับมาเกใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็แบบมีรูปแบบใหม่คือจัดฟันใสนั่นเองก็คือรวดเร็วไม่ต้องพบหมอบ่อย ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ต้องติดเหล็กให้มันยุ่งยากเลยตอบโจทย์หญิงมากๆเลยค่ะ เลือกที่นี่เพราะว่าหญิงมาสยามบ่อยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะก็มีทีมคุณหมอจัดฟันใสเข้าทุกวันด้วยค่ะ ข้อดีของการจัดฟัน Invisalign นะคะ ก็คือเรารู้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ว่าก่อนจัดกับหลังจัดจะเป็นยังไง แล้วเราสามารถออกแบบร่วมกับคุณหมอได้ด้วยค่ะ ชิ้นงานถอดใส่เองได้ที่สำคัญไม่เจ็บไม่บาดปาก และไม่กระทบไลฟ์สไตล์ในการทำงานของหญิงด้วยค่ะ ยิ้มได้อย่างมั่นใจเวลาทำงาน ใครที่สนใจจัดฟันใส Invisalign ที่นี่เขามีโปรปรึกษาสแกนฟันฟรีอยู่นะคะ ถ้าบอกว่ามาจากคลิปหญิงมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ